วันนี้เป็นคู่ระหว่างเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เราชอบทีมอะไรฮะ
แมนยูค่ะ
ชอบเพราะอะไรฮะ
สีแดงแรงฤทธิ์ดีค่ะ
เชียร์ทีมไหน
จำชื่อได้แม่นเลยเฮีย
เชลซีค่ะ
อ๋อจริงๆชอบเชลซี
ใช่บอกเลยค่ะว่าสามสองเนี่ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยทำอะไรดีครับทำอะไรดีครับ
อุ้ยรูปแล้ว ดูแล้วเขาอยาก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 ซบหน้าอกอะค่ะ
ป่าทับจิตป่าทับใจ เอาละครับแล้วก็มาพบกับรายการดูบอลร้านเหล้าครับผมวันนี้เป็นคู่ระหว่างเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แฟนผีแดงเนี่ยเตรียมเตรียมได้เลยเตรียมรอจากรอทีเด็ดจากน้องๆได้เลย
อ่าแต่ไม่แน่นะเชลซีอาจจะชนะก็ได้
อ่าเดี๋ยวให้น้องๆนั้นแนะนำตัวกันเลยป่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้ำหวาน
อ่า
นี่มันเคยเจอกันมาก่อนเลยนะสองคนเนี้ยผมไม่คิดมากเลยนะต้องมาเจอกันอีกรายการหนึ่งละแหมบังเอิญจริงๆเลยเชียวอ่ะ
<laughs> ผมจำจำชื่อไม่ได้หรอกจำได้แต่ไซส์
สำหรับวันนี้เราจะมาถามว่าแมนยูเชลซีใช่ไหมอ่าเรามาถามน้องก่อนเลยว่าเราชอบทีมอะไรฮะ
อ่าใช่ครับ
แมนยูค่ะ
ชอบเพราะอะไรฮะ
สีแดงแรงฤทธิ์ดีค่ะ ชอบ
ใช่ไหมเราชอบ
เป็นคนชอบสีอะไรแบบร้อนแรง
เออ
เชื่อไหมพี่อะแดงยันกางเกงในพี่นะ
ยันแดงยันหัวเลยก็ว่าได้
เออ
ต้องเปิดให้ดูอะค่ะ พูดอย่างนี้ไม่ค่อยเชื่อ
แดงยัน
แดงทั้งตัวด้วยพี่อะดูหน้าพี่ยังแดงขนาดนี้เลย
เชื่อเชื่อ อ่าหน้าแดงแล้ว
แล้วหัวจะแดงขนาดไหนนี่
อ่า
เชียบ
ค่ะ
น้องน้ำหวานครับเชียร์ทีมไหน
จำชื่อได้แม่นเลยเฮีย
ชอบเชลซีค่ะ
อ๋อจริงๆชอบเชลซี
ใช่ใช่เพราะว่าลูกค้าร้านเนี้ยค่ะส่วนมากเวลาเขามานั่งทานอาหารฟังดนตรีสดอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแบบเชียร์แบบเชลซีส่วนใหญ่
อ่าครับ อ๋
อ๋
ไงอะไรเงี้ยเราก็
อ
อ
เลยแบบพอรู้บ้างอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆ
ก็เลยทำให้เราแบบ ติดชอบชอบชอบไปเลยใช่ไหมอ่าเราคิดว่าแมนยูเนี่ยจะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ดีกว่า
ใช่ใช่
สองหนึ่งค่ะ
สองหนึ่งนี่ทีเด็ดนะ เด็กผีอยากรู้ว่าแม่นหรือไม่แม่นอ่ะ
<laughs>
มาที่นี่ต้องมาต้องมาต้องมาแน่นอนผมบอกเลยว่าแม่นแน่นอนเราฮะ
อ่า
หวานคิดว่าสามสองค่ะ
สามสอง
ใช่เอาแบบสูสีเลยลุ้นๆเลยดีกว่า
เชลซีแพ้ใช่ไหม
เชลซีชนะดิ
ใช่ไหม
ชนะดิพี่
อ๋อชนะ
บอกเลยค่ะว่าสามสองเนี่ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เออ เดี๋ยวไปเล่นเกมกันดีกว่า
อ่าเราจะมีรูปนักฟุตบอลของทั้งสองทีมเนี่ยทั้งแมนยูและเชลซีเออ
อ่า ให้ทายว่าใครคือตัวจริง อ่านี่นะครับคือนักเตะของเชลซีชื่อว่าเมสันเมาส์คิดว่าคนไหนคือตัวจริง
คิดว่าคนนี้ค่ะ
คนนี้คือเมสันเมาส์
อ่าฮะ
เฮ้ยถ้าตอบถ้าตอบถูกผมกินใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าตอบผิดเขากิน
ใช่
หอมแก้มก่อนค่อยกิน
คนนี้นะ อ้าวได้งั้น ผมต้องหอมแก้มก่อนเหรอ
ได้หมดได้หมด
ใช่ใช่
หอม
อ่า
เฮ้ยโดนหรือเมื่อกี้นะ สวย
ไม่ได้มันไม่ได้เหมือนกัน อ่าให้น้องหอม
เออ
อ่าคนต่อไปนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์
นึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์
จะ นักเตะ
คนนี้ค่ะ
คิดว่าคนไหน คนนี้
หุยเด็กผีของจริงเฮ้ยน้องไทยถูกอ่ะมึงกินเหรอ
เนาะพี่ดิ เอาจะแค่กินอย่างนั้นเหรอ
เออใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไวมาก
มันซ้ำกันนะสิ มันเป็นมันไปซ้ำกันไม่ได้นะสิ
อุ้ยรูปแล้ว
เฮ้ย
ดูแล้วเขาอยาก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 ซบหน้าอกอะค่ะ
เป็นคนที่มองตาที่มองตาแล้วรู้ใจ ใช่
รูปสุดท้ายผมจะให้เลือกพร้อมกันเลย ให้เลือกคนละรูปเลยใครจะเลือกก่อน
ค่ะ
อ่าแต่หวานแล้วก่อน
โอเคครับผม
อ่าบรูโน่แฟร์นันเดส
อ่ะ
นักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เขาคิดว่าคนนี้
คนนี้
อันนี้ก็ต้องเป็นคน
คนนี้ก็ต้องเป็นคนนี้
ไอ้เฮีย
แต่คนเนี้ยแต่
ไอ้ชิบหายน้องเลือกคนนี้คนแล้วก็เลือกคนนี้คนสุดท้ายมึงไม่ต้องทำมึงไม่ต้องให้น้องเลือกหรอก
เออ อ่า
กูกินเลยดีกว่าว่ะจริงๆกูกินเถอะ
คนนี้คือบรูโน่แฟร์นันเดส ไป
เขาเขาแข่งน้องไม่ต้องกินน้ำเลยอ่ะ
หก
ไม่ให้ไม่ให้เสื้อเนี่ยมันมันบางอ่ะเช็ด สำหรับคอบอลตัวจริง เอฟ ซี ติดติดติดอ่างต้องที่นี่ที่เดียวเลยครับแอดขับเจ็ดที่เด็ดตัวจริงสมัครง่ายเล่นง่ายโดนใจคอบอลอย่างแน่นอนต้องแอดขับเจ็ดครับผม สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาให้น้อง confirm มันดีกว่าว่าแมนยูเชลซีใครชอบทีมอะไรแล้วชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่อ่ะชนะ
สองต่อหนึ่งค่ะ
แมนยู
ยังไงก็ยืนยันคำเดิม
confirm ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้า ไม่แม่นมาเจอน้องที่นี่ได้เลย
ได้ใช่ค่ะ
ร้านอะไร
มาลงโทษที่ทาซานวังหินห้าสิบสี่ได้เลยค่ะ
มาลงโทษที่นี่ได้เลยค่ะ
ที่ร้าน
ทาซานโซน
อ่าลาดพร้าววังหินห้าสิบสี่
ใช่ครับ
ได้
ผมบอกเลยว่ามาที่นี่คือคุ้มแน่นอนทุกอย่างมัน perfect หมดอยู่แล้วขนาดผมมาเนี่ยผมยังไม่อยากกลับเลยเอาดีๆจริง
ไอ้เรื่องจริงด้วยอันเนี้ย
เอาเรื่องจริงสิเรื่องจริงสิอ่ะแต่ถ้าน้องทายถูกมาให้ดื่มน้องด้วยนะ
อ่า
เราฮะ confirm หน่อยเชลซี
ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่ายังไงก็ สามสองแน่นอน
หวาน
อ่า
อ่า
หวานเจี๊ยบ
หวังเชียร์
หวานเจี๊ยบเออ่
นี ให้น้องฝากร้านดีกว่า
อย่าลืมมาหาพวกเราได้ที่วังหิน ห้าสิบสี่ นะคะ ร้านทาซานโซนค่ะ โปรดื่มและราคาเหล้าถูกมากๆ
สำหรับคนที่สมมติบอลเข้าเนี่ยบอลเข้าเลยเด็กผีบอลเข้าเนี่ยจะมาเจอน้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ทุกวันไหน
ได้ทุกวันค่ะ ทำงานทุกวันค่ะ
ทุกวันฟิตสุดๆเฉียบเราละฮะสำหรับคนที่อยากมาเจอเราด้วย
ถ้าเกิดว่าเป็นคอบอลจริงๆนะคะ ก็คือเราก็จะมีทีวีแต่ละจุด
อ๋อ
อ่า
ก็
เปิดบอล
มีมี
คือมีเปิดบอล
เลย
มีจออยู่แล้ว
ก็คือได้เลย ก็คือเลือกมุมได้เลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ร้านเราคือสะดวกสบายคือเราน้องๆ พี อาร์ ทุกคนดูแลเต็มที่ค่ะ
โอ้โห
อ่า entertain เป็นอย่างดี
อ๋อค่ะ ยังไงก็อย่าลืมร้านทาซานโซนนะคะ
อ่ะนิดนึงสมมุติถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยเด็กผีเหมือนกันอยากจะไปดูบอลเนี่ยยังไม่แต่ไม่ดูร้านเนี้ยไปดูที่ห้องเราได้ไหมไปดูที่ห้องเราได้ไหม ไปดูที่ห้องเราจบปุ๊บค่อยมากินร้านนี้ต่อนี่เป็นไงเป็นไงแต่ยังไงร้านนี้ก็ต้องมาร้าน
ทาซานโซน
เออ
ลาดพร้าววังหินห้าสี่
มาที่นี่ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังอ่ะ
ค่ะ
อาหารก็อร่อยเครื่องดื่มก็ถูกดื่มก็ถูกมันมีโปรอื่นๆอีกมากมายโปรเหล้าพร้อมดื่มก็มีมันมีโปรมันเยอะคือถ้าอยากจะรู้ต้องมาเองดีกว่าลองมาเองผมพูดไปโปรวันนี้มันไม่หมดหรอกเช้านู่นแหละครับโปรมันเยอะแล้วก็ดีอยากจะรู้มาเองลาดพร้าววังหินห้าสิบสี่นี
แน่
โอเคสำหรับวันนี้ก็
ทาซานโซน
เออสำหรับวันนี้เราก็ฝากรายการดูบอลร้านเหล้าด้วยนะฮะโอเคสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
บาย